คำถามเนาะกับความเห็น ด้วยแล้วก็อยากจะทิ้งท้าย มองไปข้างหน้าของ พรรคก้าวไกลด้วยนะครับ เอาเรื่องที่ เนี่ยมีการพูดว่าจะต้องไปจัดการสสคนนั้นคนนี้หรือว่า อะไรนะครับไปหาเรื่องทำให้คนที่ ไปฟ้องร้องคดีเราถูกแบนอะไรอย่างนี้นะ คือเนี่ย ผมอยากย้ำอย่างนี้นะครับ ว่า เมื่อวันที่ 14 กุมภาเนาะผมก็ไป เป็นคนหนึ่งที่ไปรับ ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชนใช่ไหมผมก็บอกว่า ผมเชื่อว่า เราต้อง ใช้การเมืองแห่งความรักเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง คือถ้าเรา แน่นอนนะผมคิดว่าเรามีความคับแค้นใจความไม่พอใจความคับข้องใจเต็มไปหมด แต่ผมคิดว่าเราต้องเชื่อจริงๆว่า เราต้องใช้การทำงานทางการเมืองด้วยความ ปรารถนาดี เนาะไม่ใช่การเมืองแห่งการทำลายล้าง กันไปข้างหนึ่ง แล้วก็พิสูจน์ ให้คนเชื่อในความปรารถนาดีของเราและมองยอมรับในความปรารถนาดีของเรา โอเคล่ะถ้าเราไปตอบโต้แบนคนนั้นแบนคนนี้ไปจัดการมันอาจจะได้ความ สะใจอ่ะ แต่ว่ามันยิ่งไปตกอยู่ในเกมของการเมืองที่ เนี่ยเรามีปัญหาก็คือการเมืองในการสร้างความเกลียดชังมาเกือบ20 ปีแล้วถูกไหม มันตกไปอยู่ในเกมนี้ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนเริ่มต้นผมบอกว่าเราต้องตั้งสติให้ดีแล้วก็ พยายามทำงานความคิด นะครับเพื่อลดช่องว่างเพื่อเปลี่ยนใจคนเพื่อให้คนเปิดใจรับฟัง ใช่ไหมครับถ้าเรา จำกันได้ตั้งแต่ตอนพรรคอนาคตใหม่เราพูดบ่อยนะครับเรื่องการปักธงทางความคิด และเราพยายามชวนสังคมไทยออกจากการเมืองแบบแบ่งขั้วแบบเหลืองแดง เพราะเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราถูก ประชาชนถูกแบ่ง นะเป็นฝั่งเหลืองฝั่งแดงแล้วก็ มาปะทะขัดแย้งกัน นะครับ แล้วมันก็ไม่ได้นำพาสังคมไทยไปข้างหน้า เนาะมันมีคนจำนวนหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากเกมการเมืองแบบนี้ เราต้องออกจากตรงนี้ให้ได้ ดังนั้นเวลา มีคนมาแซวเนาะพรรคก้าวไกลโอ้โหสลิม เฟส2เฟส3อะไรเงี้ย สำหรับผมนะ ผมไม่รู้สึกมีปัญหาเลย เมื่อไหร่ที่คนที่เคยถูกหาว่าเป็นสลิมเป็นเสื้อเหลืองกลายมาเป็น พรรคก้าวไกล อันนี้ต้องถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับ เราต้องมองอย่างนี้นะครับ ถูกไหม ถ้าเรามองว่าเฮ้ย อันนี้มันสลิมไปเปิดเช็คย้อนดู digital footprint บอกว่าอันนี้มันสลิมเก่ามันเหลืองเก่ามันเอาเข้ามาในพรรคไม่ได้ทะเลาะกันเยอะนะครับตอนช่วงตั้งพรรคอนาคตใหม่เป็นแบบนี้จริง บอกเฮ้ยไม่ใช่เป้าหมายเราคือเราจะเปลี่ยนคนที่เคยคิดอีกแบบนึง ให้กลับมาสนับสนุนกลับเข้ามายอมรับในระบอบประชาธิปไตยได้ยังไง นั่นคือเป้าหมายนั่นคือชัยชนะ ถูกไหมครับ ผมอันนี้ผมคิดว่าเราต้องตั้งหลักให้ดีใช่ไหม อย่างผมเคยชวนว่าดังนั้นเราจะเข้าใจคนที่เคยถูกมองเป็นว่าเป็นสลิ่มหรือเสื้อเหลืองอย่างไรถ้าคุณเข้าใจว่าอันนี้มันเป็นพวกแมลงสาบ เป็นอะไรนะขยะแผ่นดินต้องกระทืบให้จมดินให้ตายกันไปข้างหนึ่งประเทศชาติจะได้เจริญพัฒนาอันนี้คุณไปอีกทางเลยนะแต่ถ้าเราพยายามเข้าใจ ว่าเอาละ มันมีคนจำนวนหนึ่งจริงๆที่ เขาอาจจะเคยยอมรับการรัฐประหารยอมรับรู้สึกว่า เรียกว่าอะไรล่ะ ไม่เชื่อมั่นคือยอมรับการรัฐประหารเคยสนับสนุนฝ่ายอนุรักษ์ความคิดแบบอนุรักษ์นิยม แต่ถ้าเรามอง ให้เห็นว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น เนาะเพราะเขา อาจจะบางส่วนอาจจะไม่เคยเชื่อมั่นในระบบการเมืองแบบการเลือกตั้ง ในพรรคการเมืองในนักการเมืองที่เคยมีอยู่ ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนเราต้องแก้ปัญหาจุดนี้ให้เขาทำยังไงก็ได้ให้เขากลับมา ศรัทธาหรือเชื่อมั่นว่าเราสามารถผลักดันสิ่งที่เขาเคยเรียกร้องให้ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเต็มไปหมดอ่ะ กลับมาเชื่อว่าเฮ้ยเราสามารถปฏิรูปหลังเลือกตั้งได้คุณสามารถมีความหวัง ใช่ไหมครับกับการเมืองระบบเลือกตั้งได้นั่นคือภารกิจของเรา นะครับ ผมอาจจะตอบไม่ตรงคำถามสักทีเดียวแต่ผมคิดว่าเราต้องเปลี่ยนมุมมองว่าเราจะเอาชนะ อุปสรรค นะครับหรือคนที่เรามองว่าเป็นศัตรูทางการเมืองของเราเนี่ยยังไง นะครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเราต้องช่วยกันทำงานความคิดแบบนี้ กับพวกเราให้มากโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันอ่อนไหวแบบนี้นะครับ มาเรื่องความห่วงใยเรื่องบ้านใหญ่เต็มเข้าไปหมดใช่ไหม นะ คืองี้ฮะผมก็เคย พูดกันเล่นๆในพรรคนะเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยมีใครสนใจจะเข้ามาลงพรรคเราพวกคุณก็บ่น นะตอนนี้มีคนเข้ามาเต็มไปหมดพวกคุณก็บ่นพวกมึงเอาไงวะ คือ ผมคิดว่าเราอย่าเอางี้คุณอย่าด่วนตัดสินใจจากนามสกุล นะดูจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ลิงเจริญรัตน์อะไรอย่างนี้นะ ถ้าเราแบบว่าเฮ้ยมันบ้านใหญ่เว้ย อันนี้มันก็ อ่ะแต่ว่าอย่างนี้ครับผมคิดว่าพูดจริงปัญหาคือเราจะพิสูจน์ยังไงว่าโอ้โหคนนี้ DNA ก้าวไกลมากเลยจะไปเจาะเลือดพิสูจน์ที่ไหนครับ นะ ดังนั้น เอาละแน่นอนเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังแต่ผมว่าโจทย์ของเราคือเราตัดสินคนที่นามสกุลหรือรูปร่างหน้าตาไม่ได้ นะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องช่วยกันทำก็คือระบบที่ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำกันได้ภายในพรรค เนาะ ผมยกตัวอย่างนะครับ ท้องถิ่นที่ทำงานร่วมกับคณะก้าวหน้า ผมบอกเลยว่า เท่าที่ผมสัมผัสนะครับถ้าคุณเจอเขาครั้งแรกเนี่ยคุณจะเห็นเขาว่าแบบโอ้โหนี่มันนักการเมืองเก่าเลยหลายคนเป็นอย่างนั้นนะครับ คืออาจจะรูปภาพลักษณ์อาจจะวิธีพูดวิธีจาหรือวิธีคิดที่เขาคุ้นเคย เนาะ แต่ เชื่อไหมผมว่าผ่านไป 2-3 ปีอ่ะด้วยระบบที่คณะก้าวหน้าทำงานกับเขา นะครับมันสามารถพัฒนาคนและเปลี่ยนคน ได้จริงๆนะครับเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิธีการทำงานได้จริงๆสร้างสภาพแวดล้อมทางการเมืองให้เกิดการเรียนรู้และก็อยากจะแข่งขันกันทางนโยบายได้จริงๆอันเนี้ย ผมคิดว่านี่เป็นตัวอย่างนะว่าเราสร้างเราเปลี่ยนคนที่ระบบได้ นะครับและแน่นอนผมคิดว่าความเอาล่ะใครจะมาลงตำแหน่งในทางการเมืองต่างๆเนี่ย มันสำคัญนะครับทีนี้จะทำยังไง ระบบบางส่วนที่เราเริ่มทำไปแล้วหนึ่งก็คือว่าเราไม่เชื่อในการรวมศูนย์อำนาจ หมายความว่าใครจะลงสสใครจะลงอบจสจสก ให้คนที่มีอำนาจในพรรคไม่กี่คนเป็นคนตัดสินใจ เนาะคนที่เราเชื่อมั่นว่าเป็นคนดีและมีวิจารณญาณที่ดี อันนี้เพราะว่าผมคิดว่ายังไงเนี่ย สมมติให้ผมเคาะใช่ไหมเชื่อมั่นในคุณตอบมากเลย เชื่อเหอะผมไม่รู้จักทุกคนหรอก ใช่ไหมผมไม่มีทางกรรมการบริหารพรรคไม่มีทางที่จะรู้จักคนทุกคนและประเมินคนทุกคนออก ด้วยข้อจำกัดของความรับรู้ หรือคนมันก็เปลี่ยนได้นะ ครับนั้นเราเชื่อในการที่จะสร้างกลไกที่ทำให้ สมาชิกพรรค นะครับผู้ปฏิบัติงานของพรรคในพื้นที่ต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจให้มากที่สุดแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน นะครับผมยกตัวอย่างว่า อย่างการตัดสินใจส่งสสในการเลือกตั้งรอบปี 66 ที่ผ่านมาเนี่ย เราทดลองเริ่มมีคณะกรรมการสรรหาผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งระดับจังหวัด นะครับโดยเอาทีมงานของเราในระดับจังหวัดนี่แหละ นะครับมาเป็นตัวช่วยในการคัดกรอง นะครับทดสอบประเมินให้ข้อมูลนะครับ ทดลองทำงานร่วมกันแล้วมานำเสนอ ให้กับกรรมการสรรหาระดับชาติของพรรคและก็กรรมการบริหารพรรคเพื่อเป็นการตัดสินใจร่วมกัน นะครับ แน่นอน มันไม่ได้ดีไปทุกอย่างที่คาดหวังทุกที่ทุกคน นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นการเริ่มสร้างการเรียนรู้ด้วยกัน นะครับแล้วก็ทำให้การตัดสินใจเนี่ยมันรอบด้านมากขึ้น นะครับ กลับมาท้องถิ่นหลังจากนี้ ก็ใช้นโยบายเดิมก็คือว่า ถ้าเป็นนายกอบจ.นะครับกระบวนการพิจารณาต้องเป็นการพิจารณาร่วมกันระหว่าง คณะกรรมการจากส่วนกลางและในแต่ละจังหวัดทำงานร่วมกัน ถ้าเป็นนายกเทศบาลนคร ก็เป็นในลักษณะเดียวกันแต่ถ้าเป็น ตำแหน่งอื่นๆนะครับอบต.เทศบาลปกติสจ.นะครับ อะไรแบบนี้นะครับ เราให้ อำนาจกับ ทีมงานในพื้นที่ตัดสินใจเลยนะครับ ถามว่า มั่นใจไหมจะมีความผิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดเกิดขึ้นไหมมีแน่นอนครับผมยืนยัน 100% แต่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ การที่เราจะเรียนรู้ บทเรียนนะครับจากความผิดพลาด ของพวกเราไปด้วยกัน เนาะ ถ้าเกิดบอกว่าถ้าเราไม่อนุญาตที่จะให้เกิดความผิดพลาดหรือการเรียนรู้ นะครับ ก็ดึงอำนาจเข้าสู่ส่วนกลาง พรรคมันไม่เติบโต นะครับพรรคมันไม่เติบโตมันไม่มีบทเรียน นะครับอันนั้นมันเป็นทิศทางที่เราคิดว่าไม่ถูกต้องเนาะ นะครับแต่แน่นอนมันมีรายละเอียดนะครับว่าเราก็พยายามนะครับที่ทำ เป็นพรรคที่เปิดกว้างด้วยแต่ก็มีกระบวนการคัดกรองคัดสรร ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอาจจะแต่แน่นอนเราอาจจะเห็นนามสกุลนี้แล้วเราปิดรับเลยอะไรแบบนี้ก็คงไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับระยะยาวถ้าเราสามารถทำพรรคให้เป็นสถาให้พรรคเราแก่ขึ้นน่ะนะ คือตอนนี้พรรคเราอายุน้อยแล้ว เราสะสมคลังของบุคลากรเนี่ย ไม่ได้มากขนาดนั้น นะครับดังนั้นเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีหลายคนที่ไม่อาจจะแทบจะสัมผัสกันน้อยมากหรือเพิ่งรู้จักกันตอนเปิดรับสมัครแล้วเราก็ต้องตัดสินใจภายใต้ข้อจำกัดของทรัพยากรแต่ถ้าอนาคตเป็นอย่างที่คุณเท้งพูดเรามีระบบที่เรียกว่าสร้างคนขึ้นมานะครับด้วยมือเด็กปั้นของเราเองเป็นลูกหม้อเราเองเนี่ยนะครับ อันนี้ก็อาจจะใช้ระยะเวลาสักพักแต่มันก็จะดีขึ้นแต่แน่นอนมันอนาคตก็ต้อง ทำพรรคให้มันสมดุลนะครับพรรคที่เป็นสถาบันมากๆและทุกคนต้องไปเริ่มจากก้าวแรกพร้อมๆกันหมดมันก็อาจจะเป็นพรรคที่แข็งตัวเกินไปที่จะเปิดกว้างให้กับบุคลากรที่มีความสามารถแล้วเข้ามามีบทบาทภายในพรรคเนาะอันนี้เป็นโจทย์ในอนาคตเมื่อเราแก่ขึ้นเนาะตอนนี้เรายังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็คงจะต้องมีอีกหลายอย่างนะครับ เช่นกลไกการตรวจสอบภายในพรรคที่สำคัญอย่างที่คุณจ้อนว่านะครับรองจ้อนว่า ก็คือ เมื่อมีบุคลากรภายในพรรคโดยเฉพาะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับ ไม่ว่าจะท้องถิ่น นะครับ หรืออื่นๆระดับชาติสสอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พรรคจะต้องไม่สร้างวัฒนธรรมที่ ช่วยกันปกปิดนะครับ เพื่อที่จะคิดว่าอะไรจะสร้างความเสียหายให้กับพรรคหรือต้องไม่อดทนเนาะต่อการประพฤติผิด เนาะเมื่อไหร่ที่เราพบว่านักการเมืองของเราคอร์รัปชันหรือประพฤติ โดยไม่ชอบในรูปแบบอื่นๆนะ ก็ต้องไม่ลังเลที่จะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับ ซึ่งแน่นอนก็ต้องพัฒนากลไกแบบนี้ภายในพรรคอย่างต่อเนื่อง นะครับ ให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ภายในพรรคเองตอนนี้ นอกจากผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้ว ซึ่งเรามีคณะกรรมการวินัยใช่ไหม ตอนนี้เราเนื่องจากว่าเราเริ่มที่จะผลักดันให้มี ตัวแทนสมาชิกพรรคด้วยนะครับ ระดับอำเภอระดับจังหวัด นะครับ อนาคตเราอยากลงไประดับตำบล แล้วถ้าเป็นกรุงเทพก็ระดับเขตระดับแขวงลงไปเรื่อยๆ จะมีคนเยอะแยะไปหมดเลย ที่ดำรงตำแหน่งภายในพรรค อันนี้เราตอนนี้เราเลยสร้างกลไกตรวจสอบ ภายในขึ้นมาอีกกลไกหนึ่งแยกออกกรรมการ แยกออกมาจากคณะกรรมการวินัยของพรรค นะครับทำงานคล้ายๆกันว่าตรวจสอบว่าเช่นตัวแทนสมาชิกพรรคคนนี้ ได้รับการเลือกตั้งมาโดยมิชอบหรือไม่ มีกระบวนการไปทุจริตใดๆเพื่อให้ตัวเองได้ตำแหน่งภายในพรรคหรือไม่ หรือเมื่อได้รับตำแหน่งไปแล้วนะครับ ไปใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองหรือพวกพ้องหรือไม่ มีความประพฤติที่ไม่ตรงกับอุดมการณ์ของพรรคหรือคุณค่าของพรรคหรือไม่เงี้ยเพื่อที่จะตรวจสอบแล้วก็สามารถจะปลดออกจากตำแหน่งได้เนาะเราก็เนี่ยพยายามที่จะพัฒนากลไกแบบนี้ นะครับ เรียนรู้กับมันนะครับ แล้วก็ทดลองทำไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อยากจะชี้แจงว่าเอาล่ะ เป็นข้อกังวลที่ควรจะกังวลนะครับ แต่ว่า อย่า ถ้าเรากังวลเรื่องนี้ แต่ว่าเราอย่ายูเทิร์นไปทำให้เป็นพรรคกลายเป็นระบบปิด เนาะแล้วก็รวมศูนย์อำนาจกับคนที่เรามั่นใจว่าเป็นคนดีอยู่ไม่กี่คน นะครับ แล้วอย่างหนึ่งก็กระตุ้นทำให้พรรคมันขยายให้กว้างที่สุด มีสมาชิกให้มากนะครับ เพื่อทำให้พรรคเนี่ยมันไม่สามารถถูกครอบงำด้วยคนแค่ไม่กี่คนได้นะครับ อันนี้บทบาทสมาชิกพรรคถึงสำคัญ แล้วก็ช่วยกันกระตุ้นให้สมาชิกพรรคที่เรามั่นใจว่ามีคุณภาพ มีความคิดที่ดีเนี่ยเข้ามามีบทบาทภายในพรรคให้เยอะ นะครับ หรือรวมถึงแม้กระทั่งตัวท่านเองนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เสนอตัวก็จะมีคนอื่นที่จะเข้ามามีบทบาทแทนเราถูกไหมโดยหวังผลประโยชน์ บางเรื่องใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นเนาะส่วนเรื่องนิรโทษกรรมก็ขออนุญาตพูดได้ไม่ยาวมากนักนะครับว่า ผมคิดว่า